สำหรับคลิปนี้เราจะพูดคุยเกี่ยวกับตัวละครนะฮะว่าแต่ละอาชีพมีข้อดีและข้อเสียยังไงแต่ย้ำก่อนว่าเกมทุกอาชีพมีความสำคัญทั้งหมดนะครับโดยคลิปนี้เราจะพูดถึงทั้ง8อาชีพเลยแล้วผมขอสรุปก่อนนะครับว่าส่วนตัวผมจะมองอยู่2อันนะฮะก็คือดาบโล่กับดาบใหญ่อันนี้ส่วนตัวที่ผมจะเล่นเองนะถ้าหาตีประจำได้แล้วไม่มีใครเป็นดาบโล่เดี๋ยวผมเล่นแทนแต่ถ้ามีดาบโล่แล้วก็เล่นดาบใหญ่เลยผมเป็นประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวก่อนหน้าที่จะไปพูดคุยถึงอาชีพผมขอมาอัปเดตเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ที่ต่านลงแล้วกันนะครับในส่วนของ พี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์นะจะลงในส่วนของเซิร์ฟ101นะครับประกาศแล้วเรียบร้อยเนาะส่วนพ่อคิมแดดดี้นะแดดดี้คิมนะครับลงในส่วนของ104อันนี้ถือว่ามาประกาศข่าวกันแล้วนะครับก็คือทั้ง2เซิร์ฟเนี่ยเป็นต่านที่เหลือเพื่อนๆก็ลองไปคำนวณดูแล้วกันว่าจะลงเซิร์ฟเดียวกับต่านไหมหรือว่าคนละเซิร์ฟ ที่เหลือตัดสินใจกันเองนะครับเพราะว่ามันจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียถ้าลงคนละเซิร์ฟหมายความว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะโดนต่านตีหัว นะครับย้ำก่อนตรงนี้นะหลังจากที่อัปเดตเซิร์ฟเวอร์แล้วเดี๋ยวผมจะขอสรุปแต่ละอาชีพเลยก็แล้วกันนะครับโดยผมจะบอกถึงข้อดีและข้อเสียแบบสรุปคร่าวๆสั้นๆง่ายๆแต่อย่างที่บอกไปว่าทุกอาชีพมีข้อดีและมีข้อเสียโอเคงั้นเดี๋ยวขอเริ่มเลยก็แล้วกันนะครับแต่ก่อนเริ่มขอนิดเดียวเลยฮะเซิร์ฟเกาหลีตัว top เซิร์ฟนะครับตัว top เซิร์ฟส่วนใหญ่จะดาบใหญ่ หอก ธนูหลักๆ3อันนี้นะครับหลักๆนะโอเคนะผมบอกเป็นหลักก่อนนะโอเคงั้นเริ่มเลยแล้วกันเนาะในส่วนของดาบใหญ่นะครับจะเป็นสาย damage เน้น PVP ครับและไอประเด็นคือเน้น PVP เนี่ยหมายความว่าปิดมอนเร็วด้วยเช่นเดียวกันถ้าถึงตัวปิดได้หมดและเป็นตัวละครที่มีค่าสถานะเยอะมากมี CC เยอะแหละนั่นแหละฮะอันนี้คือข้อดีของมันเนาะส่วนข้อเสียต้องอยู่ติดตัวเท่านั้น ข้อดีคือถ้าถึงตัวไงข้อเสียคือถ้าไม่ถึงตัว <laughs> มันมีข้อดีและข้อเสียส่วนตัวละครนี้มันเด่นในส่วนของ เด่นเลยเนี่ยจุดเด่นก็อย่างที่บอกฮะปิดมอนไวมี CC เยอะ มีเท่านี้จบสั้นไหมโอเคในส่วนของดาบโล่นะครับดาบโล่เนี่ยเป็นตัวละครที่สำคัญใน dungeon มากๆนะครับฆ่าบอสคือขอแค่เป็นบอสอะยังไงก็ได้ขอแค่เป็นบอสเถอะมันเป็นตัวละครที่ปิดดีมากๆนะครับปิดก็คือยั่วยุให้มาตีจากนั้นพระฮิวแค่ตัวเดียวนะครับแต่ว่าถ้าหากเราไม่มีดาบโล่หมายความว่าตอนลงไปเนี่ยบอสจะตีคนที่ damage สูงที่สุดซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นดาบใหญ่ครับไม่รอดครับดาบใหญ่กับ mage ส่วนใหญ่หรือไม่ก็แอดซึ่งแต่ละแอดนี่อย่างนิ่มเลย เอาให้เข้าใจกันตรงนี้ก่อนนะเคลียร์นะซึ่งข้อดีก็คือลงดันนะครับข้อเสียคือไม่มี damage ครับพอไม่มี damage หมายความว่าจะปั่นช้ากว่าอาชีพอื่นเช่นสมมติ1ชั่วโมงอาชีพอื่นอาจจะได้100ตัวอาชีพนี้อาจจะได้สัก 60-70 ตัวมันจะน้อยกว่าดังนั้นการเก็บเลเวลมันจะช้ากว่า แต่สำคัญใน dungeon และเป็นตัวละครที่เพื่อนๆทุกคนต้องการเดี๋ยวมีคนบอกว่าเอ้ยดันแรกๆอ่ะไม่ต้องมีก็ได้ใช่ดันแรกๆไงแต่ดันหลังๆมันต้องมีไงไม่งั้นมันตายไงชัดเจนนะครับก็เลยเป็นตัวละครที่ขาดไม่ได้ ในปาร์ตี้ถ้าใครมีที่ประจำคนที่จะต้องมีนะฮะ ต่อเลยนะครับในส่วนของสายหอก สายหอกเนี่ยคุยกันตรงๆเนี่ยตอนแรกมันตีใกล้เหมือนดาบใหญ่แต่ว่าเกม buff ก็คือตีเป็นระยะไกลแทนซึ่งอาชีพหอกข้อดีของมันคือตี splash แต่มันมีข้อเสียก็คือไอ้ splash นี่แหละ หมายความว่าถ้าคุณเล่นหอกแล้วคุณไม่ได้ทำของจนปิดมอนไม่พอตอนคุณ splash หนึ่งทีมอนจะตีคุณ 3-4 ตัว แล้วเดี๋ยวทีเนี้ยคุณจะตีแรงแค่แบบเป็นตัวตัวต่อแล้วรอ skill อ่ะไอ้ระหว่างที่รอ skill เนี่ยแหละมันจะมีปัญหาแล้วมอนแม่งก็จะตีคุณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย อันนี้คือข้อเสียแต่มันก็มีข้อเสียในข้อดีสำหรับคนที่เติมย้ำสำหรับคนที่เติมหรือมีของจะเป็นตัวละครที่ฟาร์มเร็วมากๆเพราะมันตี splash เนี่ยพอตี splash มันตีหลายตัวก็คือปิดมอนหลายตัวเช่นเดียวกัน อันนี้ข้อดีทั้งข้อเสียมันเป็นเรื่องเดียวกันมันเรียกว่าดาบสองคมก็แล้วกันถ้าคุณเติมของเยอะพอเก็บเวลโคตรไว โอเคนะแต่ถ้าคุณไม่ได้เติม คุณก็ตายเพราะว่าคุณจะโดนมอนตีแล้วเปลืองน้ำยาชิบหายเลยเปลืองแบบเปลืองโคตรๆอ่ะและข้อดีอีกอย่างในการ PVP เมื่อกี้คือ PVE เนาะ ในส่วนของ PVP เนี่ยเมื่อกี้ splash บอกแล้วถ้าเราตีตัวละครนี้มันจะ splash โดนมอนด้วย อันนี้ก็เป็นข้อเสียนะที่คุณจะโดนมอนตอดไปด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือข้อดีตอนที่ PVP มีล็อกขาครับทำให้อีกฝ่ายไม่สามารถว้าไปไหนได้ ก็คือถ้าใครเอาหอกกับดาบใหญ่ไปด้วยกันปิด job 100% เคลียร์นะข้อดีและข้อเสียนะอันดับต่อมาผมจะพูดในส่วนของดาบคู่ ดาบคู่ให้มองภาพเป็นตัวละครที่มี double damage นะครับหรือเรียกง่ายๆครับตี1ทีแต่โดน2ฮิตอ่ะ นั่นแหละครับแต่ผมไม่ได้ บอกว่าเช่นสมมุตินะดาบใหญ่ตี1ทีดาบคู่เท่ากับตี2ทีตั้งแต่ต้นหรือเปล่าอันเนี้ยผมตอบไม่ได้ข้อนี้ผมตอบไม่ได้แต่มันมีจุดต่างก็คือว่ามันมีดูดเลือดครับหมายความว่าตัวนี้เล่นมอนได้ดีมาก ดีมากๆกับมอนนะครับเพราะว่าจะไม่เปลืองน้ำยาเป็นสายที่ประหยัดมากๆสำหรับPVE กับมอนก็แล้วกันส่วน PVP เนี่ยดาบคู่ top meta ก็ไม่ค่อยมีคนเล่นเลยแหละเอากันตรงๆนะอาชีพนี้ ไม่ค่อยเห็นเลยครับดังนั้นก็เลยอาจจะละเว้นไว้กันแล้วกันนะว่าไม่ควรที่จะ เล่นสักเท่าไหร่เนาะโอเคอันดับต่อมาผมจะพูดถึงตัวละครแอดกันบ้างเนาะแอดเนี่ยมันเก่งในเฉพาะตอนหลังเกม ซึ่งมันจะเก่งก็ต่อเมื่อมีหายตัวครับมีหายตัวเมื่อไหร่ก็คือปิดฆ่าคนได้เลยพอฆ่าคนได้เสร็จก็หายตัวต่ออันนี้คือข้อดีของแอดหมายความว่าแอดหน้าที่ของมันคือไปฆ่า mage กับพระที่อยู่ข้างหลัง หลักๆนะฆ่า mage กับพระแค่นั้นเลยส่วน damage แรงไหมแรงแน่นอนแต่ก็บางโคตรๆเช่นเดียวกันมันจะไม่เหมือนกับดาบใหญ่ครับตีแรงด้วยแล้วเลือดเยอะด้วยมันต่างกันแอดคือแค่ตีแรงแต่ตัวบางเป็นกระดาษ มันต่างกันตรงนั้นนะครับแต่ถ้าใครเล่นแอดคำแนะนำคือควรเติมนะคือผมขอพูดจากใจเลยอะใครเล่นแอดมึงต้องเติมอะเพราะถ้าไม่เติมนี่มึงลากเลือดมากๆอะมันไม่ไหวครับมันไม่ไหวถ้าไม่คิดที่จะเติมคำแนะนำหรือว่าเป็นตัวอวยจริงๆอะนะไม่ค่อยแนะนำให้เล่นสักเท่าไหร่เนาะ ธนูนะครับเป็นตัวละครที่ PVE ดีที่สุดในเกมเพราะว่าตีไกลมากแล้วก็ damage แรงด้วยอันนี้คือสำหรับตัวธนูนะ ดังนั้นถ้าใครจะ PVE เป็นหลักเป็นหลักเป็นหลักนะย้ำว่าเป็นหลักฟาร์มมอนนะครับแต่ไม่ใช่ไปฟาร์มด่านที่โดนตีหัวได้นะยกเว้นเลยนะเพราะด่านโดนตีหัวธนูโดนก่อนเพื่อนเสมอเพราะว่า มันตายง่ายมากครับง่ายแบบง่ายโคตรๆเลยอะธนู mage จะโดนก่อนเพื่อนเสมอ นะครับและ PVP มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นมันเก่งแค่ PVE ซึ่งตัวละครนี้มันอาจจะไม่เหมาะในการ PVP สักเท่าไหร่เพราะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือโดนเปิดก่อนเสมอถ้าแอดถึงตัวคือตายดาบใหญ่ถึงตัวคือตาย 100% เคลียร์นะดังนั้นเก่งแค่ PVE อันดับต่อมาคุยในสาย mage นะครับก็คือ mage เนี่ยเป็นตัวละครที่ ตีหมู่ได้ดีมากๆ แต่เกมเราลากตีไม่ได้เหมือนเกมอื่นๆนะครับคือถ้าใครเคยเล่นเกมซิลอะไรเงี้ยคือแบบเอา แท้งอะไปลากมอนมาแล้วให้ mage บึ้งหรือเกมโลก็ได้บึ้งบึ้งบึ้งอย่างเดียวเกมนี้ทำไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะเพราะถ้าลากมามันไม่ไหวครับแล้วก็ส่วนใหญ่ระหว่างลาก mage เนี่ยก็โดนตีไปด้วยมันไม่ได้ครับมันไม่ได้ดังนั้น mage จะทำหน้าที่ในตอน guild war เท่านั้นหลักๆเท่านั้นนะครับส่วนหน้าที่อื่นไม่มี เคลียร์นะอันนี้คือ mage มีเพียงเท่านี้เลยครับส่วน damage แรงไหมแรงแรงเลยเหมือนกับธนูอ่ะแต่ตี AOE ได้ด้วยนะครับในส่วนของพระอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ขาดไม่ได้เช่นเดียวกันถ้าเป็นไปได้ควรมีปาร์ตี้นะครับก็คือพระกับดาบโล่ผมจะสรุปอย่างนี้นะดาบโล่จำเป็นใน dungeon ส่วนพระจำเป็นทั้ง dungeon และฟาร์ม พระจะมีประโยชน์กว่าทั้ง2อย่างดังนั้นดาบโล่ถ้าใครเล่นอาจจะลำบากกว่าในการหาตี้นะครับซึ่งดาบโล่มันสำคัญแค่ตอนลงบอสเท่านั้นบอส map บอสกิลคือขอแค่เป็นบอสอะดาบโล่ใช้ทุกหน้าที่แต่ว่าเป็นบอส map บอสกิลพระใช้เสมอและตอนฟาร์มพระก็ใช้เสมอเพราะว่ามันจะช่วย buff ให้เพื่อน ได้ด้วยนะครับแล้วก็ฮิวอีกอะไรอีกก็ว่ากันไป ผมสรุปทั้งหมด8อาชีพเป็นดังนี้และผมย้ำอีกทีว่าส่วนตัวผมไม่เล่นดาบโล่ก็เล่นดาบใหญ่ที่เหลือต้องดูในปาร์ตี้ นะครับหรืออาจจะ cross กันไปสลับเรื่อยๆก็ได้ขอดูก่อนอีก ทีนึง เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้2อาชีพครับผมอาจจะยอมแบบโอเคตอนลงดันกูดาบโล่ก็ได้วะตอนเล่นธรรมดากูเล่นดาบใหญ่ผมอาจจะเป็นแนวนั้นก็ได้ผมอาจจะเป็นแนวนั้นก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงเพราะว่าต้องดูตี้ด้วยนะครับโอเคก็สรุปเป็นดังนี้หวังว่าคลิปนี้น่าจะช่วยเพื่อนๆ ตัดสินใจได้นะครับว่าสำหรับจะเล่นตัวละครอะไรส่วนเมื่อกี้เป็นข้อมูลเชิงเหตุผลส่วนถ้าใครเป็นตัวอวยเช่นหุยชุดพระสวยอ่ะ หุย mage แม่ง โอ้แม่งโดนว่ะก็เลือกเลยอันนี้ผมไม่ได้นับตัวอวยนะเมื่อกี้ที่อธิบายคือเหตุผลทั้งหมดส่วนที่เหลือเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันถ้าอวยอาชีพไหนก็เล่นอาชีพนั้นก็ไม่ผิดเพราะในท้ายที่สุดเราควรเล่นอาชีพที่เราชอบครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเกมนี้อยากให้เข้าใจกันสักเล็กน้อยเนาะถ้าใครเล่นเกม One Piece Bounty Rush หรือตามช่องผมเนี่ยน่าจะเข้าใจว่าผมเล่นเกมนี้เป็นหลักซึ่งในการปั่น ID อ่ะปั่นกันเป็นปีครับเกมนี้ไม่ห่างกันเป็นปีเหมือนกันจะให้ ID full นะก็เป็นปีเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเซิร์ฟนอกยังไม่มีใครเวล80เลยยังไม่มีใครเวลตันอ่ะแต่เกมแม่งถึงเวล100อ่ะ ไม่มีใครเวลตันนะจะถ้าจำไม่ผิดอยู่8เดือนหรือ11เดือนแล้วอ่ะเกมเปิดมานะยังไม่มีใครตันนะครับของคือยังไม่มีใครสุดจนแบบมันสุดแต่ของแต่เวลมันก็ไม่ตันอ่ะเคลียร์ป่ะนั่นแหละฮะก็เลยเป็นอีกเกมที่เล่นได้กันแบบยาวๆนะแนว hardcore กับ MMORPG นั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะช่วยเหลือเพื่อนๆในการตัดสินใจเลือกอาชีพได้ไม่มากก็น้อยอย่างน้อยผมก็อยากบอกถึงข้อดีและข้อเสียของมันนะที่เหลือเพื่อนๆก็ไปตัดสินใจกันเองก็แล้วกันนะ